สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะเราเข้าสู่ข่าวเก็บตกหมกนาดงดอกกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะวันนี้เป็นวันหวยออกเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าในนาดงดอกมีเสียงกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกันอีกไหมเพราะปกติเขาจะต้องถูกหวยกันทุกรอบทุกงวดค่ะไปดูกันค่ะ ค่ะเราไปดูชิงฉับทัวร์นะคะซึ่งเป็น FC ของชัยพลไปฉลองวันเกิดให้ชัยพลชัยพลเกิดวันที่ 17 ทัวร์ก็เลยถือเอาเลขนี้เป็นมงคลค่ะรับไปแค่ 17 คนไปเกินกว่านั้นไม่ได้เดี๋ยวจะไม่เป็นมงคล <laughs> รถทัวร์คันเริ่มไปกัน 17 คนอุ้ยไปกันแน่นรถไปกันแน่นรถมากแล้วนอกจากจะไปทัวร์แล้วนะคะก็ยังถูกบังคับให้ซื้อนางรำ คือมีในทัวร์เนี่ยดูเหมือนจะมีคนถูกหวยก็มีการหนูก็อ้าวไหนใครถูกหวยให้ แจกนางรำคือมาผสมซื้อนางรำให้อิสระได้หัวคิวไปอีก <laughs> เป็นอะไรที่เราเห็นชัดเลยนะคะว่าแต่ก่อนไปกันเยอะนี่ขนาดทัวร์17 คนเนี่ยนะคะ มีคนที่แจกที่นั่งฟรีๆได้รับที่นั่งฟรีๆมีผู้ใหญ่ใจดีอุดหนุนมาด้วยนะไม่ได้ซื้อมาทั้งหมดนะคะ เราเห็นได้ว่า FC ของจำเลยสองผัวเมียเนี่ยถดถอยไปเยอะโดยเฉพาะพวกมาทัวร์คงมาเห็นสภาพในนามาเห็นการต้อนรับมาเห็นอะไรหลายๆอย่างแล้วรู้สึกว่ามันแพงเกินไปมันไม่ได้รับความอบอุ่นมันไม่คุ้มอย่างที่คิด จัดทัวร์แต่ละทีมันก็จะร่อยหรอไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะแต่อันนี้จะบอกว่า จริงๆเขาอาจจะมีคนอยากจะมามากกว่านี้แต่ว่า17เป็นเลขมงคลเลยรับแค่17คนก็ได้นะคะเราอาจจะเข้าใจผิดก็ได้นะคะ นอกจากทัวร์แล้วเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องดูว่าเขามีการจำได้ไหมคะว่ามีแคมเปญซื้อกาแฟถวายองค์ปู่ พันกล่องอะไรนี่แหละค่ะกาแฟลม คือให้ FC ซื้อแล้วไม่ขอรับกาแฟนะคะให้เอากาแฟนั้นมาถวายไอ้จิตหงุดหงูในวันเกิดไอ้พวยเดี๋ยวเราดูกันค่ะว่าจะมีการถวายจริงไหมหรือเป็นโปรโมชั่นที่หลอกให้คนซื้อกาแฟลมต้องรอดูกันค่ะ ค่ะดิฉันเอาความห่วย ของพวกทีมงานของคนในนาดงดอกมาให้เห็นกันชัดๆมันไม่เห็นเหรอคะว่าป้ายอันเนี้ย มันทำมาผิด เอาขึ้นมาติด ทั้งที่ไม่ได้แก้ไขไม่มีใครเห็นกันเลยเหรอ ว่าไอ้ไม้แกะสลักอันเนี้ย มันผิดค่ะ จาปาดงที่ดิฉันบอกนี่เห็นไหมคะ คือคนพวกนี้ทำอะไรไม่มีการวางแผนไม่มีการตรวจสอบ เวลาทำคลิปห่วยๆปกคลิปเขียนผิดเขียนถูกก็ไม่มีการแก้ไขอะไรกันไม่สนใจทำอะไรหยิบโยงฉาบฉวยนะคะแล้วก็ ต้องบอกว่า ไม่เคารพคนอื่นการที่เราไม่ตรวจสอบความผิดพลาดของเราเองถือว่าเป็นการไม่เคารพคนดูไม่เคารพคนฟังนะคะ จำไอ้เสื้อปาริจิตได้ไหมคะตอนแรกไปสั่งพิมพ์สั่งทำมาก็ทำมาผิดพอที่ฉันเตือนก็โกรธแต่ก็แก้ตามนะนี่ดีเท่าไหร่เราเตือนอันนี้มาเหมือนกันเดี๋ยวจะมาหาว่าเราจับผิดพวกคุณไม่แหกตาดูกันเลยเหรอคะไม่เห็นเหรอ แก้ไขก่อนดีไหม ไอ้ไม้อันเนี้ยทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ตอนไปรับของทำไมไม่ ติไม่ตึงไม่เตือนเขาว่าเอ้ยนี่มันไม่ใช่นะมันผิดให้แก้ไข จริงๆมันยังพอแก้ไขได้นะคะ เอาตัว ไอ้ตัวกลมๆไปติดให้มันเป็นจำให้ได้ไม่ใช่จา แต่เห็นความห่วยของการทำงานของคนพวกนี้ไหมคะ ไอ้ที่ออกมาพูดมาแถอุ้ยทำรั้วทำข้างบนก่อนเหมือนข้อสอบเราเลือกทำข้อง่ายๆก่อนไอ้ยากๆทำทีหลังทำไว้พอเร่งให้เสร็จจะได้กันคนได้มันกันได้ที่ไหนล่ะคะถ้าคนมันคิดร้ายมันจะเข้าไปมันเข้าได้อยู่แล้วค่ะ ทุกอย่างแก้ตัวหมดเลยอ่ะคนดีเขาชอบแก้ไขนะคะ ไอ้พวกแก้ตัวเนี่ยมันพวกคนจันไรนะคะคนจันไรชอบแก้ตัว แก้ตัวตลอด เอาแต่แก้ตัวจริงๆแต่ไม่ยอมแก้ไขความผิดพลาด ไม่น่าเชื่อเลยว่ามีอย่างที่ไหนเราวางแผนที่จะรื้อ ไว้ตั้งแต่แรกตั้งแต่ก่อนจะสร้างตลกมากเลย โอ้ ดิฉันเพิ่งเหยียดอีเถิกไปว่าเป็นของก๊อปเกรดต่ำนะคะปรากฏว่านาคาบุรีดันลดเกรดตัวเองลงมา มันทำดิฉันไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมจะเป็นแบบนี้คือหัวมกุฎท้ายมังกร อะไรแปลกๆไหมคะมันเกือบจะสวยอยู่แล้วนะไอ้ตรงเนี้ย แล้วไม่รู้ไปเอาไอ้จานบินไอ้ไฟจานบินนั่นนะขึ้นไปติดไว้บนจั่วบนหัวตรงนั้นทำไมกัน เอาจริงๆนะถ้าอยากจะติดไฟ มันน่าจะเป็นโคมไฟอะไรที่มันเป็นของโบราณมันเข้ากันได้เป็นอะไรที่เป็นซุ้มไฟที่มันสวยงามกว่านั้นค่ะ เอาตรงๆนะ เอาจานบินขึ้นไปติดมันลดค่าไปเลยแล้วปรากฏว่าดูป้ายที่เขาติดสิคะมันเป็นประตูซุ้มทางเข้า เอาตรงนั้นไปติดแล้วมันควรจะเป็นทางเข้าตรง ปรากฏว่าเอาไปติดตรงนั้นถ้าจะใครจะเข้ามันก็ต้องมุดไปต้อง เมเดเขาบอกเขาไม่โอเคดิฉันก็คิดว่าเมเดเขาคิดถูกนะมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เห็นก็มีการบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็เอากระถางต้นไม้มาตั้งปิดเอาไว้ ดิฉันเคยพูดว่าประตูบานนี้ ฮวงจุ้ยมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ มันมองบางมุมมันเหมือนกับเข้าไปแล้วมันจะไปชนต้นไม้บางมุมมันจะอย่างนั้นแค่เหมือนกับมีต้นไม้ใหญ่บังอยู่แล้วสังเกตประตูของเขาเกือบจะทั้งหมด เข้าไปแล้วมันจะไปเจอต้นไม้อะมันเหมือนกับมันมีตัวล็อกเส้นทางเอาไว้อันนี้มาทำป้ายให้ต้องลอดแล้วทางเข้าตรงก็จะเอาดอกไม้เขาบอกเอาเดี๋ยวเอากระถางต้นไม้อะไรมาตั้งก็ได้ทำให้ตรงนี้เป็นจุด เช็คอินถ่ายรูปอย่างเดียวแล้วเวลาจะเข้าจริงๆต้องเข้าจากทางด้านข้าง ดิฉันว่ามันไม่ค่อยสวยมันไม่ค่อยโอเคนะมันไม่ค่อยโอเคจริงๆไอ้ตัวป้ายอันนั้นน่ะ น่าจะติดตั้งอยู่บนหลังคาชั้นแรกค่ะ ระหว่างชั้นแรกกับชั้นที่สองน่าจะสวยกว่าน่าจะสวยกว่านะคะไม่รู้เหมือนกันว่า คิดยังไงทำมาเกือบดีแล้วมาเหมือนกับ ตกม้าตายตอนจบ <laughs> โดยเฉพาะไอ้จานบินนั่นน่าเกลียดมากจริงๆค่ะน่าเกลียดจริงๆกลายเป็นลดเกรดตัวเองลงไปให้ไปเท่าๆกับฝั่งนรกเลยนั่นน่ะ เป็น เพราะว่าตัวเองก็ก๊อปอันนี้มาจากพันนาบุรีมันกลายเลยเป็นของก๊อปเกรดต่ำไปเลยค่ะ แย่เลยอ่ะ ไม่น่าเชื่อไม่น่าว่าเชื่อว่าเขาจะมาตกม้าตายตอนจบนะ บางคนไม่น่าเชื่อจริงๆนะคะว่าเป็นทนายได้ยังไง ขึ้นแคปชั่นอย่างนี้มีความคิดอย่างนี้ใครกันแน่ที่ยัดข้อหาให้จำเลย ตลกดีค่ะ นงนี่เป็นทนายที่ไม่มีความน่าเชื่อถือ และเป็นอะไรที่อคติมากๆแล้วมาบอกว่าคนอื่นไม่ควรจะไปกล่าวหาลุงอย่างนั้นหยุดได้แล้วอย่างนู้นอย่างนี้ การที่คุณพยายามจะกล่าวหาผู้สูญเสียว่ายัดข้อหาให้จำเลยเนี่ย มันเป็นเรื่องอะไรที่มันบอกวุฒิภาวะของคุณว่าต่ำเตี้ยเลี่ยดินจริงๆควายว่างั้นเถอะควายค่ะ ควายยังไม่พอเป็นควายที่อคติด้วยนะคะคือโง่ไม่พอนะยังอคติมากๆด้วยและเป็นการ พูดเป็นการชี้เป็นการทำคลิปออกมาที่ด้อยค่า วิชาชีพของตัวเอง คนจบทนายคิดอย่างนั้นเหรอคะเพียงเพราะความชื่นชอบส่วนตัว แล้วมาวิเคราะห์คดีแบบนี้เนี่ย ดิฉันว่าห่วยแตกจริงๆค่ะเป็นอะไรที่ ไร้ค่ามากเลยนะความคิดเห็นของผู้หญิงคนนี้ แย่จริงๆค่ะคุณก็รู้อยู่ว่าคดีนี้ มันเกิดขึ้นเพราะอะไรยังไงคุณมาพูดถึงเรื่อง อันนั้นเป็นความคิดของแม่น้องในตอนต้นที่ยัง ไม่รู้ว่าไอ้เรื่องร่องรอยการข่มขืนอะไรนั่นมันเป็นความผิดพลาดของการของผลชันสูตรนะคะในตอนแรกๆมันปกตินะที่ พอมารู้ว่าจำเลย เป็นคนที่น่าสงสัยแล้วพบลูกตัวเองในสภาพศพแบบนั้นแม่ทุกคนเขาก็คิดค่ะเขาเล่าถึงความคิดของเขาตอนแรกๆตอนนี้เขาไม่ได้สงสัยหรอกว่าไอ้พวยมันไปทำอนาจารอะไรหลานหรือเปล่าเขาไม่ได้สงสัยเพราะเขารู้ว่ามันไม่ได้มีเรื่องนี้ แต่เขาเล่าถึงนะว่าในตอนแรกที่เขาสงสัยมันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะพบศพลูกในลักษณะนั้นแล้วพอมาตำรวจมาสงสัยไอ้นี่มันก็อดทำให้เขาอดคิดไม่ได้ว่าไอ้นี่มันจะทำเป็นไปได้หรือเปล่าเพราะว่า รู้อยู่ว่ามันเป็นคนมักมากในกามแต่ไม่ได้นอนกับเมียมันจะมีอารมณ์พุ่งพล่านหรือเปล่า มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เขามีสิทธิ์จะคิดนะคะเขาแค่เล่าในสิ่งที่เขาเคยคิดว่าทำไมสงสัยในตอนนั้น คุณก็เอามาอวยจำเลยเป็นตุเป็นตะเอามาพูดเป็นตุเป็นตะใครเป็นคนสงสัยจำเลยใครเป็นคนยัดเยียดข้อหาให้จำเลย ดิฉันว่าคุณนี่เป็นคนทุเรศจริงๆเลย น้องสาวกับพี่ชายความคิดความอ่านทุเรศพอๆกันค่ะไอ้ตัวพี่ชายก็มานั่งชมช่างตั้มเนี่ยตัวตึงตัวตึงอย่างนู้นอย่างนี้คือชอบอกชอบใจที่เขาด่าหยาบคายที่เขาด่าเจ็บแสบ ไอ้นี่เอามาชมว่าเป็นตัวตึงนี่แหละคะสันดานของไอ้พวกทนายปากกระป๋องในหัวสมองมันมีแค่นั้นเองเหรอ เพราะเป็นฝ่ายฉันหยาบคายได้ด่าได้ เพราะฟังกับดิฉันนะบอกว่ายายคนนี้พูดไม่เพราะยายคนนี้พูดจาหยาบคาย ลองให้ดิฉันพูดแบบช่างตั้มแล้วด่าคุณกับเมียคุณอย่างนั้นไม่ด่าเมียคุณอย่างที่ช่างตั้ม ด่าจันสีเอาไหม คุณจะชอบอกชอบใจอุ้ยตัวตึง ทุเรศสิ้นดีจริงๆเลยค่ะไอ้ทนายสองพี่น้องเนี่ยไม่เคยเจอคนสันดานเสียและทุเรศอย่างนี้มาก่อนจริงๆเป็นอะไรที่ทำลายวิชาชีพความน่าเชื่อถือของความเป็นทนายจริงๆนะคะการออกมาชื่นชมคนที่ด่าหยาบคายแล้วเป็นหยาบสถุนเรื่องทางเพศทั้งนั้นเลยโดยที่มีเด็กลูกชายตัวเองนั่งหัวเราะคิกคักคิกคักอยู่ข้างๆ แต่ไอ้แก่นี่มาชื่นชมว่านี่เป็นตัวตึงดูตรรกะทุเรศทุเรศของพวกมันสิ รสนิยมโกหกตอแหลแคปชั่นเว่อร์เวอร์เนี่ยคนในนาข้างไข่ข้างแกมเป็นกันเยอะค่ะ อุ้ยFC ต่างชาติวิ่งเข้ามากอด มันวิ่งเข้ามากอดที่ไหนแม่เด็กเป็นคนบอกให้ไปกอดลุงกอดป้าหน่อยเด็กมันก็ยืนดูอยู่เฉยๆแต่แม่เด็กเป็นคนบอกแม้ลงแคปชั่นซะเวอร์วังทุเรศจริงๆเลยเนี่ยจริงๆค่ะเห็นไหมคะฟัง ไอ้พวกข้างไข่ข้างแคมมาตั้งแต่นางนง ไอ้นกไอ้อุทัยอะไรพวกเนี้ยมันเป็นมีตรรกะทุเรศทุเรศมากเลยนะคะ การทำแคปชั่นการทำอะไรนี่ก็เหมือนกันเวอร์วังอลังการโกหกตอแหลมันเป็น เรียกว่าเป็นสันดานของคนพวกนี้จริงๆทำได้ทุกอย่างเพื่อที่จะทำคอนเทนต์ ไอ้นี่ก็อีกตัวหนึ่งค่ะ รั้วไม้ระแนงห่วยห่วยของก๊อกเกตต่ำอุ้ยกำแพงกำแพงพ่องตายสิเขาไม่เรียกกำแพงค่ะแบบนี้เขาเรียกรั้วค่ะ เขาเรียกรั้วเขาไม่เรียกกำแพงนะไอ้ขาหมูมึงนี่โอ้โห จบ6ตก7สำเร็จมัธยม FC ของพวกเขาคงจะชอบแคปชั่นแบบนี้อะไรที่มันเวอร์วังอวยลุงไว้ก่อนโอ้ยของแบบนี้แค่เนี้ยบอกว่าสวย โอ้โหถ้าไปเห็นของนาคาบุรีที่เขาสวยจริงๆไม่ชักตายเลยเหรอคะ ไม่ชักตายกันเลยเหรอคะ ก็จอ เอาละค่ะถูกหวยกันอีกแล้วดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะคะออกบ้านเลขที่ร้านองค์ปู่เลย67อู้ยเฮกันใหญ่อย่างงู้นอย่างนี้คิดกันลั่นสนั่นแล้วที่ฮามากก็คือไอ้คลิปข้างบนมีการบอกว่า องค์ปู่ชอบหมอลำซิ่ง <laughs> ไอ้จิตงุนงูมันคงชอบเด้าดินเนาะไอ้เต้นเด้าดินดึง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  งานนี้น้ำแตกอีกแน่นอนค่ะไอ้จิตงุดงูคุณน้ำแตกอีกแน่นอนตลกมากเลยนะคะที่ องค์ปู่ชอบหมอลำซิ่ง พญานาคเชี่ยเลยว่าจะชอบหมอลำซิ่งถามหน่อย ไอ้คนที่ชอบหมอลำซิ่งมันเป็นคน เป็นมนุษย์ปุถุชนเรานี่หรือเปล่าพวกวัยรุ่นอยากจะไปเต้นอยากจะไปรำอยากจะไปอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคือต้องการเรียกให้คนมางานวันเกิดผัวตัวเองให้คนมางานวันเกิดไอ้พวยแต่ที่จริงคนชาวบ้านถ้าเขามาเนี่ยนะคะเขาไม่ได้มาเพราะวันเกิดไอ้พวยแต่เขามาดูหมอลำซิ่งมันจะได้ดูอุ่นหนาฝาคลั่งไงคะเพราะว่า FC ตัวเองเหมาทัวร์ไปแค่17คนมาเกินกว่านั้นไม่ได้เพราะเกิดวันที่17เพราะฉะนั้นก็ต้องมาแค่17คนเอาฤกษ์เอาชัย <laughs> งานนี้จะมีคนมาเยอะตอนช่วงเย็นเพราะว่าจะมาดูหมอลำซิ่ง ระวังให้ดีนะคะถ้าควบคุมไม่ดีระวังนะอาจจะ มีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้น รอดูก็แล้วกันค่ะว่างวดนี้จะเป็นยังไงมันจะ รอดหรือเปล่าเรารู้กันอยู่ไอ้พวกหมอลำซิ่งตอนกลางคืนน่ะเมาเหล้ากันเดี๋ยวก็ตีกันเละ <laughs> ถูกหวยอีกแล้วค่ะคนในนานั้นถูกหวยกันทุกงวดอู้แต่ถ้าไม่ถูกนะ ถ้ามีงวดไหนไม่ถูกเลยเนี่ยดิฉันว่าเป็นไปไม่ได้เพราะว่าพวกเขาทุกคนซื้อหวยเล่นหวยทุกงวดแล้วก็เล่นทุกหวยซื้อกันเยอะมากนะคะมีความหวังอยู่กับหวยจริงๆถามว่าเคยเห็นใครรวยกับหวยจริงๆบ้างไหมคะ อย่างอดิศรที่ออกไปเนี่ยก็เหมือนจะว่าเคยถูกรางวัลที่2หรืออะไรยังไงรางวัลใหญ่ ก็ ไม่เห็นได้ ร่ำรวยได้ดีอะไรกันกับเงินรางวัลที่ถูกหวย เคยมีลูกศิษย์วัดดานพระอินทร์ถูกหวย30ล้านตอนนี้เห็นว่าหมดตัวแล้วคือถูกหวยมาแล้วคิดตัวเองมีโชคอะเรื่องแบบนี้ไอ้เงินที่ได้มาไม่ได้ทำงอกเงยอย่างอื่นเอาไปทุ่มซื้อหวยทุ่มซื้อหวยอยากจะถูกอีกและในที่สุดก็หมดตัวนี่แหละค่ะไม่มีใครรวยกับหวยอย่างแท้จริงยกเว้นเจ้ามือหวยค่ะ ค่ะตอนนี้นาคาบุรีวางแผนจะล้อมรั้วลวดหนามในฝั่งนั้นเหลือถนนกลางไว้ให้แต่ในส่วนที่ดินของนาคาบุรีเนี่ยเขาจะล้อมรั้ว ตรงห้องน้ำใครจะเข้าไปใช้ใครจะเข้าไปยุ่งตรงอะไรตรงนั้นไม่ได้อีกแล้วนะคะก็เห็นการแบ่งแยกแบ่งเขตชัดเจนค่ะชัดเจนจริงๆถ้าดิฉันเป็นนาคาบุรีเนาะไอ้รั้วลวดหนามเนี่ยดิฉันจะ ย้ายข้ามฝั่งถนนมา ปักลวดหนามข้ามฝั่งถนนมารับรองฮาค่ะรับรองฮาจริงๆเพราะถนนกลางอันนั้นเป็นของนาคาบุรีนะไม่ใช่เป็นของกลางของส่วนกลางนะคะเป็นของนาคาบุรี เหน่งมีสิทธิ์ที่จะย้ายปักลวดหนามมาไว้ตรงนั้นเลย <laughs> พวกมันห้ามเข้า เอาตั้งแต่ข้างหน้าสุดประตูเข้านะแล้วก็กั้นลวดหนามมาเลยเนี่ยโอ้โหฮามากเลยแหละ น่าทำน่าทำมากแนะนำให้เหน่งทำ